แดง100,000มีใครรับไหม
เอาแบบทีเดียวจบไปเลยผม500,000
โอเคครับรู้เรื่องครับพี่
แดง100,000มีใครรับไหมครับ
ผมแดงนะ
หมดตัวละ
พี่อะไรนะ
แดงครับ
โอเคผมเอาเงิน
วัดใจ
โอเคครับ
แดง100,000มีใครรับไหม
500,000หมดตัว
แดง500,000มีใครรับไหมครับ
หวานกึ้มไอ้บูลลี่
แดง100,000มีใครรับไหมครับ
มึงรอดู
มาไกลแล้ว
มาไกลเกินจะถอยกลับแล้วใช่ไหมพี่
มาไกลแล้วนี่มันได้ถอยกลับ ง่วงนอนละ
หมดตื่นแล้ว
แดง100,000มีใครรับไหมครับ เวลาหมดแล้ว
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
โอ้ยแดง
โบ๊ะ
โอ้โห
ไม่บอดไม่บอด
เริ่มไม่สวย
สวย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 
เฮีย
ไอสัตว์แม่งโดนเลย
พลิกมุมจัดอะ
หวานหมูเลยคนนี้ ผมไปนอนพอดีแหละ
พอดีพี่ชายฝันดีเลยนะผมว่า
ฝันดีเลยเยิ้มๆพี่ถือว่าสนับสนุนผมเตรียมอาวุธนะพี่นะ
เมื่อกี้มี400,000ทำไมมันเหลือ150,000วะ
ลุงกูท้อเลยลุงกู
โธ่กูไม่เชื่อหรอก
อ้าว
รอให้มันเดินไปก่อนดิ
เอาแดงอีกเอารอบนี้มา500,000
อะไรพี่ลุงเล่นอะไรครับลุงเล่นอะไรลุงเล่นอะไรครับ
ผมเล่นแดง
แดง100,000ครับมีใครรับไหม
แดง100,000รับไหมครับแดง100,000รับ
คนไหนคนไหน
คนเดิม
เดี๋ยวไปถอนตังรอเลย
ได้ครับพี่
ลุงรอบนี้ไม่พลาดลุง
แดง100,000มีใครรับไหมครับ
ลุงที่บูลลี่อยากเป็นใหญ่ใจ
ที่1924รับเพิ่มไหมครับ
ไอ้เหี้ย
2 ล้าน 2.5 ล้าน
แดง100,000มีใครรับไหมครับ
ไม่มั่นใจเลย
กูเป็นอะไรกับ879วะเนี่ย
นั่นแหละพี่อยากรู้จักผมไง
นั่นแหละดิ
มารอบนี้ไม่พลาดแน่ลุง
น้ำเงิน
1 2 3
สวย
นี่ไงลุงสวย
จัวเจ็ด
หัวไว้ก่อน
จัวเจ็ดสวย
กูเป็นอะไรกับหมา879พอกูไปนอนดีกว่าวะ
เชื่อผมไปนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาแก้
อีกสตาร์พี่อีกสตาร์เพิ่งไปนอนอีกสตาร์
เฮ้ยแต่ลุงเขาหมดตูดแล้วให้ลุงเขาเก็บไว้ให้เมียเขาบ้างเหอะ
น้ำเงิน400,000นะครับ
น้ำไม่เพ
โอ้โห
ลงเลย
น้ำเงิน400,000
เมื่อกี้พี่แดงใช่ไหม
โอ้โหไม่ติด
2189
ใช่ครับใช่ใช่
200,000ใช่ไหม
ใช่ครับ200,000
เอาพี่หมีแทงอะไร
เอาเถอะพี่
ไม่รู้เลยพี่
น้ำเงิน
ให้พี่หมีเลือกดีกว่า
ผมไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยบ่าย 3แล้วพี่เอ้ย
ไม่งั้นโดนอ่ะ ผมให้พี่หมีเรียกดีกว่าเอา
2189ครับ
แดง200,000มีใครรับไหม
พี่หมีว่าไง ผมให้เลือกเลย
แดง200,000มีใครรับไหมครับ
แดง300,000มีใครรับไหม
ผมไปน้ำเงิน
แดง300,000ครับมีใครรับไหม
น้ำเงินเหรอ
แดง300,000
เท่าไหร่
โปงไม้แสนครับ
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
สามแล้วกัน
โอเค รับให้
200,000
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหม
ผม แทงแดง
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
200,000ไหมครับ
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหม
มีใครวัดปรุงไม้200,000ไหมครับ
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
แดงแสนหนึ่งรับให้แดงแสนหนึ่งรับให้
โอเค
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
รับครับรับครับแดง300,000
โอเคครับสวย
สวยสวยสวย
มา
202
967ครับ967
แดง200,000มีใครรับไหมแดง200,000มีใครรับไหม
879ครับ
แดง200,000มีใครรับไหม
แดง 400,000
ไอ้เหี้ยกูคิดว่า7แต้มอยู่แล้วแม่งจั่วมา8 8
แดง400,000ครับแดง 400,000
แดง 200,000มีใครรับไหม
น้ำเงินแสนไอแดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
แดงแสนหนึ่งรับให้แดงแสนหนึ่งรับให้
คนไหนคนไหนคนไหน
นี่
แดง
แดง M1มีใครรับไหมครับ
นี่
แดง400,000
คนนี้คนนี้คนนี้
แดง400,000ครับ
ไหมคนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แดง
แดง M1มีใครรับไหมครับ
ยังอยู่แดงใช่ไหม
ใช่ผม
แดงสี่ผมรับให้มา
โอเคโอเค
โอเคครับผมแดง400,000 นะครับ
แดง 400,000ครับแดง400,000
ผมรับให้ผมรับให้ผมมี
คนไหนครับ
คนไหนอะ
คนมีใช่ไหม
หัว มีหัวมี
อ๋อ
โอเครับรับใครรับผมหรือรับใคร
โอเค
ไม่เล่นกับเขาเล่นกับเขา
อ๋อโอเคครับแดง400,000มีใครรับไหมครับโดน200,000เลยเฮียดีไม่โดนดีไม่โดนเฮียดีไม่โดนนี่เยอะ
1924 1924
โอเค
อันนี้พี่หมีเล่นกับผมหรือว่าเล่นกับใคร
เล่นกับพี่
โอเค
อุ้ยโทษครับโทษโทษ
น้ำเงิน300,000มีใครรับไหมครับเฮ้ยมันไม่มีใครรับกูอ่ะ
แดง200,000มีใครรับไหม
น้ำเงินน้ำเงิน
แดง200,000
น้ำเงิน300,000
ที่1054รับใช่ไหม
ใช่ใช่รับให้
โอเคครับ
น้ำเงิน300,000น้ำเงิน300,000
ใช่
โอเคครับ
น้ำเงินแสนหนึ่งไหมครับรับไหม
เออ
เวลาหมดพอดี
ตอนนี้น้ำเงินปอกเก้านะ
โอเค
โดนไปเท่าไหร่รู้ไหมพี่2 ล้านกว่าเมื่อกี้
กูก็ไม่รู้จะแทงอะไรวะ
อันนี้อยากรับน้ำเงินนะแต่ไม่ชัวร์
น้ำเงินปอกเก้า
โอเคโอเค
ใช่
จอกลงไป
ว่าไง
เก้ง
เป็นงั้นโดนแล้วพี่เอ้ยเห็นเปล่า
1 2 2
ขอตังค์ผีไม่
งั้นผมโดนแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ยจะรับอยู่แล้วไม่ได้รับ
เอ อทำไมไม่รับแล้ว
เออสวย
แดง300,000
แดง700,000ครับ
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
แดง200,000มีใครไหม
พร้อมครับ
รับแดง200,000นะครับคนไหนเอ่ย
แดง300,000
แดง200,000
มีใครรับไหมครับ
ผมคนนี้
คนไหนเสื้อชมพูใช่ไหมคะ
แดง700,000แดง400,000
ผม
รับให้ค่ะแดง200,000คนหัวเขียวโอเคโอเค
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
พี่หมีว่าไง
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
พี่หมีว่ายังไงพี่หมีว่ายังไง
อะไร นี่ตาโมชิเขาพิมพ์ดีกันตึม
พี่หมีว่ายังไง
แสนหนึ่งครับมีใครรับ
ดูฝั่งซ้ายมือสิ
พี่หมี
แดง 500,000
ผมปิดไปแล้วดีเห็นแล้ว
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
อันนี้คือเราดูกันก่อนใช่ไหมพี่หมี
อืมถูก
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
ถ้าใครดูฝั่งซ้ายจะเสียนะ
ฮะ
แล้วปิดเลย
ฝั่งซ้ายแหละครับ ผมปิดไปตั้งนานแล้ว
เว้ย
จอกกงไปจอกกงไป
วัยรุ่นใจแข็งแล้วเนี่ย
ฮะ
สวย1227ครับ
แล้วให้ปิดจอ
แดงแดง500,000มีใครรับไหมครับ
รับลงแดงเหรอครับ
ใช่ครับแดง500,000ครับ
อ๋อ ผมก็ลงแดงเหมือนกัน
แดง500,000มีใครรับไหมครับ
แดง200,000มีใครรับไหม
แดง500,000มีใครรับไหมครับ
นี่
แดง200,000มีใครรับไหม
แดง400,000ครับ แดง400,000
แดง200,000มีใครรับไหม
แดง500,000มีใครรับไหมครับ
แดง200,000มีใครรับไหม
เฮ้ยไม่มีใครเล่นเลย แดง500,000มีใครรับไหมครับ แดง500,000
อ้าววัดใจ ผมรับให้ครับ
500,000ใช่ไหมครับ
คนไหนครับ
ผมครับแดง 500,000
ยกมือนะครับ โอเค
โอเคครับ
รอบนี้ขอวัดใจ
หมดก็คือหมด
เปิดหูเปิดตา
นะ
เปิดหูเปิด
ได้แล้วลุง
รวยๆครับ
มีน้ำเงินจริง8 แต้มอุ้ย
สวย
เห็นปะ
ครับโปงมา
ใจวัดใจ
มีโปงไม้500,000ไหมครับ
879ครับพี่
มีโปงไม้500,000ไหม
ลงมาหาผมได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
879
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมแดงแสนหนึ่ง
แดง แดง300,000มีใครรับไหมครับ
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหม
ผมรับให้ครับแดงแสนหนึ่ง
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
พี่คนไหนครับอ๋อพี่ศูนย์นะพี่เก้า
967
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
อ๋อแดงแสนหนึ่งนะ
ได้ครับมา
โอเคเองเล่นแดงใช่ไหม
แดง300,000มีใครรับไหมครับ
เองลงเองแทงแดงใช่ไหม
แทงเลยครับแทงเลยครับ
แดงแดง300,000ครับ
เอา200,000ได้ไหมครับ
เองแทงแดงใช่ไหม
ใช่ครับแดง
200,000ได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคคุณแทงแดงถูกไหม
ใช่ครับผมแดงแดง
โอเคโอเค
แดงสองมีใครรับไหมครับ แดงสอง
บูลลี่ตามกว่า
ไม่มีนะ
ยก
เขียววัดโป๊กว่า
8 แต้มลุงนั่นไงพูดเหมือนเรียกได้มา967ครับ
โอเค
อะไรนะเฮียว่าอะไรนะ
วัดโป๊กไหมวัดโป๊กไหม
200,000ไหม
202
กดตังค์ครับ
เอาผม200,000
น้ำเงินแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
ผมรับให้ครับน้ำเงินแสนหนึ่งคนไหนครับ
ข้าง
โอเคครับ
ดูไม้เลยครับพี่
น้ำเงิน
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
น้ำเงิน
ฮัลโหลพี่โมชิ
500,000ครับ
อะไรนะ
น้ำเงิน500,000ครับ
ฮะ
น้ำเงินครับ500,000
เฮียแทงน้ำเงินใช่ไหม
ผมรับให้
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
เอาแดง400,000
โอเค ผมน้ำเงิน400,000โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคครับผมรอดูกูไอ้บูลลี่แดงมันหมดตูนแน่
ไม่หมดไม่เลิก
เออกูยังได้ทำอะไรอยู่ น้ำเงิน โอ้โหเชี่ยเสมอไอ้สัตว์
เสียววะ
จวดน่ากลัวจังวะ
สวยสวย
วัดโปรไมเอ็มมีใครวัดโปรไมเอ็มไหมครับ
สวยตลอดเลย
89ครับ
มันร้องเลย
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหม
น้ำเงินแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
ผมรับให้ครับน้ำเงินแสนหนึ่งคนไหนครับ
เดี๋ยว
คนเดิมครับคนเดิมคนเดิม
กดตั้งค่า
ยังหิวแดงอยู่อ่ะ
น้ำเงิน300,000ครับมีใครรับไหม
ยังข้างใครในแดงอยู่ไม่ไหวแล้ว
น้ำเงิน300,000มีใครรับไหมครับ
น้ำเงินแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
น้ำเงิน300,000มีใครรับไหมครับ น้ำเงิน300,000มีใครรับไหมครับพี่ มีใครเล่นกูเลยอะ มีใครเล่นไหมครับน้ำเงิน300,000
เวลาจะหมดแล้วรอบหน้าเลย
ยกรอบหน้า
โอเคครับ
เราต้องปล่อยหน้ากลัว
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
นี่ไงแดง
โอ้โหเหี้ยกับโดนแดง
967ครับ
ไอ้เหี้ยมีล้านห้า
มาไงรอบนี้
นี่ไง
ผมมาแดงไหมผมมาแดงไหม
แดงดีเฮีย
ได้ครับ
ผมมาแดงผม โอเค
แดงแสนหนึ่งใครรับไหม
เอาแบบทีเดียวจบไปเลยผม500,000
โอเคครับเรื่องครับพี่
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
ผมแดงนะ
หมดตัวละ
พี่อะไรนะ
แดงครับ
โอเคผมน้ำเงิน
วัดใจ
โอเคครับ
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหม
500,000หมดตัว
แดง500,000มีใครรับไหมครับ
หวานกึ้มไอ้บูดี้
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ
มึงรอดู
มาไกลแล้ว
มาไกลเกินจะถอยกลับแล้วใช่ไหมพี่
มาไกลแล้วนี่มันได้ถอยกลับ ง่วงนอนแล้ว
หมดตัวแล้ว
แดงแสนหนึ่งมีใครรับไหมครับ เวลาหมดแล้ว
โบะโบะ โบะ
โอ้ยแดง
โบะ
โอ้โห
ไม่บอดไม่บอด
เริ่มไม่สวย
สวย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 
เฮีย
ไอสัตว์ แม่งโดนเลย
พลิกมุมจัดอะ
หวานหมูเลยคนนี้ ผมไปนอนพอดีแหละ
เอ้ยพอดีพี่ชายฝันดีเลยนะผมว่า
ฝันดีเลยเยิ้มๆพี่ ถือว่าสนับสนุนผมเจียวุฒินะพี่นะ
มั่นใจในแดงแดงแสนหนึ่งมีใครรับไหม
ผมรับให้ครับ
ได้
นอนหลับฝันดีผมเลย
ครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย
ครับครับ
โอเคโอเคผมคนนี้1022
น้ำเงิน300,000มีใครรับไหมครับ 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 ฮัลโหลครับน้ำเงิน300,000มีใครรับไหม น้ำเงิน300,000
ผมไม่อยากดูเลย
โอ้โห
สวยสวย
ให้แดงด้วยกู
มาพี่967ครับ
เรียบร้อยครับ
ดวงกำลังมาด้วยวันเนี้ย
วัดใจก่อนนอนอีกรอบนึง
น้ำเงินอีก100,000ครับน้ำเงินอีก100,000มีใครรับไหมครับ
พี่ชาย
ได้ครับพี่
วัดใจ
น้ำเงิน100,000มีใครรับไหม
เอาผมรอบนี้ผมน้ำเงิน ดูดิ
น้ำเงินแสน
น้ำเงิน500,000
โอเคพี่จัดไปผมตามนั้นเลยเอาตามผมแดงก็ได้พี่
ไม่หมดไม่เลิก
น้ำเงิน100,000มีใครรับไหมครับ
หัวใจอยู่ไรบุรี
น้ำเงิน100,000มีใครรับไหม
ไม่ใช่
น้ำเงิน100,000ครับ
รู้จักแต่นี่มันไม่ใช่
ว่ากูได้ไปนอนจริงๆแหละดูทรงละ
ไม่นอนหรอก
แล้ว
น้ำเงิน100,000ครับไม่มีใคร
รับให้ครับรับให้ครับรับให้ครับ
โอเคโอเคโอเค
แดง
คนไหนครับคนไหนยกมือหน่อย
นี่ข้างๆ
โอเคครับโอเคโอเคน้ำเงินลุงเชื่อผมเนี่ยโอ้โห
อุ้ย
ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
จวดได้จวดได้จวดได้
กง
โอ้ยเออดวงกู
มากระดวงว่ะ
879นี่เป็นอะไรวะเนี่ย
มากระดวงพี่ผมว่า
1924ใช่ไหม
ฟลอร์
ใช่ใช่ใช่
ผมมากระดวงกันเลยพี่
เมื่อกี้มี400,000ทำไมมันเหลือ150,000วะ
ลุงกูท้อเลยลุงกู
โธ่กูไม่เชื่อหรอก
อ้าว
ร้อยมันเดินไม่โดนดิ
เอาแดงอีกเอารอบนี้มา500,000
เอาดี
อะไรพี่ลุงเล่นอะไรครับลุงเล่นอะไรลุงเล่นอะไรครับ
ผมเล่นแดง
แดง100,000ครับมีใครรับไหม
แดง100,000รับไหมครับแดง100,000รับ
คนไหนคนไหนครับ
เดี๋ยวไปถอนตังรอเลย
ได้ครับพี่
ลุงรอบนี้ไม่พลาดลุง
แดง100,000มีใครรับไหมครับ
ลุงที่บุรีอย่าเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งดิ
ที่ 1924รับเพิ่มไหมครับ
ไอ้เหี้ย
2 ล้าน 2.5 ล้าน
แดง100,000มีใครรับไหมครับ
ไม่มั่นใจเลย
กูเป็นอะไรกับ879วะเนี่ย
นั่นแหละพี่อยากรู้จักผมไง
เออนั่นแหละดิ
มารอบนี้ไม่พลาดแน่ลุง
น้ำเงิน
1 2ครับ
สวย
นี่ไงลุงสวย
จัวเจ็ด
หัวไว้ก่อน
จัวเจ็ดสวย
กูเป็นอะไรกับหมา879เออพอกูไปนอนดีกว่าวะ
เชื่อผมเนี่ยไปนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาแก้
อีกสตาร์อีกสตาร์เพิ่งไปนอนอีกสตาร์
เฮ้ยแต่ลุงเขาหมดตูดก็ให้ลุงเขาเก็บไว้ให้เมียเขาบ้างเหอะ
สตาร์
เดี๋ยวไป
เมียมาโดน
โอเค
มึงจะไปยุเขาไหมบูลลี่
เป็นโรคอะไรวะเนี่ย
น้ำเงินอีก100,000ครับมีใครรับไหม
รับให้ครับรับให้ครับ
โอเคครับ
น้ำเงิน500,000มีใครรับไหมครับ
อุ้ย
น้ำเงิน 500,000มีใครรับไหมครับ
อันนี้พี่ได้แล้วแบบไม่รู้จักพอเนี่ย
เฮ้ยดวงกำลังมา
น้ำเงิน100,000มีใครรับไหมครับ
โอเคปะไม่มีอะไรเล่นละ เฮ้ยตึงไหวเอ้ย
ส่วนแบ่งมาเลยครับส่วนแบ่ง
5 ล้านที่ใหญ่กูอยู่3 ล้านเองเนี่ย
มาส่วนแบ่งมา 500,000
หาตีวุฒิดีกว่าปะ
ส่วนแบ่งมา500,000
นิ่มไหวเอ้ย
พี่มาเลยพี่อย่าเหลี่ยมผมโอ้ยเหลี่ยมมาตลอดดูดิดูดิ
เดี๋ยว เหลี่ยมเฮียรอบแรกกูเล่นกูได้กูให้มึง300,000กูหมดตูดมึงไม่ช่วยกูเลยไอ้เฮีย
ดูดิ ตอนไหน
รอบแรกที่กูมาเล่นไง
มา300,000ก็ได้มา
เร็วๆเหอะมึงเบิกรถเถอะไอ้เฮีย
300,000มาก่อนเลย
ก่อน
ก็มันพอดี